ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
ดูมันดิ
อ่ะทีละคนดีกว่าจะได้ให้ทุกคนได้แบบว่ารู้จักกันเนาะ
ได้
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมเก่งครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับผม
สวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับน้ำปิงครับ
สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับพุทธวันครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ
สวัสดีครับติติครับ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเดี๋ยวเราต้องมี EP 1แล้ว เล่าให้ฟังหน่อย
EP 1
EP 1แล้ว
เอาช็อตหมด
อ๋อโอเคครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ซึ่งเดี๋ยว EP 1 ก็จริงๆแล้วมันเป็นผลงานอันแรกเลยนะครับของพวกเรา
เป็น official
แล้วการที่แบบเราเปิดตัวกันมาครั้งแรก โดยที่เรามาฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกฝนกันมานานๆอยู่ก็แบบเพิ่ม skill แล้วก็คอยพัฒนาตัวเองขึ้นไป
ซุ่มซ้อมมา
ใช่ครับ
นาน
เอาที่อยากรู้ความรู้สึกแต่ละคนดีกว่า จะได้ให้พูดกันทั้งหมดเนาะเริ่มจากใครดีคะ
ก็
นี่เลยก็ได้ครับ
EP แรกก็ตื่นเต้นมากครับ ใช่ มันมีอะไรหลายอย่างที่ท้าทายสำหรับเรา
ผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยครับ เพราะว่ามันเป็น EP แรกของพวกเราแล้วก็แบบเป็นการเปิดตัว Gen 3 แบบเป็นทางการด้วยครับใช่ดีใจมากครับ
ได้ครับผมตามที่เจมบอกเลยครับ ครับผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผม
ครับผมก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าแบบเป็นงานแรกที่แบบพวกเราแบบรวมกันทั้งหมด 8 คนแล้วก็แบบได้อยู่ด้วยกันเยอะๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าแบบพวกเราสนิทกันมากขึ้น
จริงครับ ของน้ำปิงก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนทุกคนเลยว่า สิ่งนี้มันค่อนข้างใหม่สำหรับพวกเรามากๆกับการแบบทำรายการเรียลิตี้เนาะแล้วก็พอได้ลงไปทำจริงๆก็เลยรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันแบบใหม่หลายอย่างเลย แล้วก็แบบว่าทำให้เราแบบท้าทายตัวเอง ก็คิดว่าพวกเราก็เติบโตจากรายการนี้แบบเยอะมากๆครับ
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับกับรายการนี้ เพราะแบบเราก็ผ่านอะไรมาเยอะนะแต่คือเอาแบบจริงๆแบบเราก็ใหม่ในเรื่องของการถ่ายทำแบบเรียลิตี้อะไรพวกนี้อยู่ มันก็เป็นผลงานเรื่องแรกของพวกผมเลยครับ ซึ่งก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะครับ เพราะว่าบอกจริงๆว่าพวกเราก็ทุ่มเทมากๆเลยครับ
โอเคครับผมครับก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำออกมากันออกมาได้เต็มที่ครับผม
ครับ ก็ส่วนผมดีใจมากๆครับที่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้กับน้องๆครับ เพราะว่าปกติเราก็เจอกันแค่ในงานอะไรแบบนี้ครับแต่แบบนี้ไปอยู่ในบ้านเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันมันเป็นอะไรที่แบบหาได้ยากมากๆครับ
ด้วยความที่พวกเราแบบหลายคนเนาะมันก็ต้องมีความวุ่นวายใครวุ่นวายสุดเนี่ยแปดคนอยากรู้จังเลย เออคนไหนตัวโซนสุดเนี่ย ทุกคนเหมือนมองหน้า
ผมว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับ หรือเปล่าครับ
คนเสื้อน้ำตาลคนเสื้อน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
ก็น้ำตาล
คุณสองคนเลยครับยังไงครับ
ไม่ผมเพื่อน
ยังไงสิ
ไม่
พี่เบิร์ดครับ
น้องก้องครับ
ผมว่าน่าจะลาเต้นะ
เอ้ย
ไม่ครับจริงๆครับผม
แสดงว่ามีความโซนกันทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆโซน8คนเลยครับ
ใช่ครับ
เราได้แบบมาอยู่รวมกันแล้วอะไรเงี้ยความปวดความอะไรพวกเนี้ยเราได้แบบสนิทสนมกันแค่ไหนคะ
โอ้ก็ได้ใช้เวลากัน มาก ๆขึ้นแล้วก็บ่อยๆขึ้นเนาะก็เลยแบบ ก็เห็นแบบหลาย ๆ มุมของแต่ละคนครับ ซึ่งแบบมันก็ตลกแล้วก็น่ารักมาก ๆเลยครับ ก็ได้สนิทกันมากขึ้น แล้วก็แบบได้คุยอะไรกันเยอะขึ้นครับ
คือได้เห็นมุมมองอื่นๆเนาะที่แบบว่าปกติแล้ว
ที่เราไม่เคยเห็นนะ
ใช่ถ้าเราไปทำงานด้วยกันอ่ะ ก็จะยังไม่เห็นมุมนี้ แต่พอต้องแบบ ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันมาอยู่ด้วยกันหลาย ๆ วันติดกันอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นมุมอื่นๆที่แบบเฮ้ยนี่แหละมันทำให้เราได้สนิทกันมากขึ้นจริง ๆ เคยมีคนบอกว่าแบบให้ลองไปเที่ยวกับคนที่อยากรู้จักจริง ๆอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยก็เป็นแบบอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้รู้จักกันดีมากคือไปอยู่ด้วยกันนานๆเลย แล้วก็จะเห็นแบบ มุมของน้องของพี่ที่แบบอยู่ด้วยกันอบอุ่นน่ารักแสบซนอะไรมากมายคือในรายการนี้แบบว่าค่อนข้างครบมากๆ
ครับก็
ยังว่าจะสนิทกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยคนนี้แหละน่าจะต้องเกี่ยวก้อยไปด้วยแล้วแอบเล็งๆยังไม่ต้องตอบก็ได้นะแอบเล็งๆกันไปหรือยัง
ยังไม่บอกดีกว่าครับยังไม่บอกดีกว่า
ส่งสายตา
ครับผม
ด้วยความที่เดี๋ยววันนี้เนี่ยมันเหมือนมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยอยากให้แบบเหมือนประมาณว่า เราอะแฟนๆเนี่ยจะแบบตกหลุมรักเราในเรื่องอะไรเรามีเสน่ห์ตรงไหน เร็วรีบขายลูก เอาน้องก้องก่อนบ้างเลยนะ
น้องก้องอยากพูดอะไรเมื่อกี้
ครับ ทำไมมาไวจัง ครับก็ถ้าแบบ ใครที่เครียดๆอยู่นะครับ ก็มาดูพวกเราก็จะหายเครียดได้เพราะแบบพวกเราก็แบบมีความแบบ
ตัวเราตัวเรา
ก็แบบผมก็ มีความแบบซนนิดนึง
ไม่นิด
ครับ แบบก็ ใครมาดูพวกใครมาอ่ะดูผมใช่ไหม <laughs> ก็ได้รับความสนุกเลยครับ
ใครสนิทกับใครตีกันได้เริ่มจากคู่แล้ว
เฮ้ย ยังไงครับ
มาต่อเลยครับ
อ้าวผมต่อเลย ผมก็ อาจจะคล้ายๆกับกล้องครับผม
ยังไงสิ
ความซนอ่ะ
อ๋อความหล่อ
เฮ้ยนี่ไง
ยอดสุดยอด
โอเคเลย
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ <laughs> ผม อาจจะเป็นเสียงร้องมั้งครับเพราะผมชอบร้องเพลง
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะแบบว่าร้องเพลงโชว์เลย
ครับ ได้ครับ
ลองเล่นๆใน
อ๋อร้องเล่นๆครับใช่
ตอนนอนแล้วก็แบบนั่ง
ตอนนอนแล้วก็ร้องเพลงไง
แฟนๆ
ครับผม
เสน่ห์เสียงเราแน่นอนใช่ไหม
ครับผม
ต่อค่ะ
ครับ
เจมส์
ครับผมก็จะได้เห็นแบบมุมน่ารักน่ารักของตัวผมเป็นของตัวผมมากขึ้นใช่ครับเพราะว่าบางคนก็แบบเห็นแค่แบบอาจจะเป็นมุมเดียวแต่ว่าของผมอาจจะมีมากกว่านั้นครับผมใช่
เช่นนอกจากหล่อแล้วหล่ออะไรอีก
ก็อาจจะหล่อเหมือนพี่เฟิร์สก็ได้
อาจจะหล่อมากกว่านี้
ครับผมก็อาจจะเป็นแบบครบรสครับแบบว่า
นี่
เฮ้ย
เท่ครับแล้วแบบว่า
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ทั้งหล่อ
ร้าย
ฮะ
ไม่ใช่
ก็น่าจะน่ารักแล้วก็หล่อกว่าพี่เฟิร์สแล้วก็พี่เจมส์
ดีแล้วไม่มีพี่ก้อง
เออ
เอายังไงเนี่ยคุณเดี๋ยวเพิ่งตีกันทางนู้นก่อนเลยไหมครับ
อ๋อทางนี้ครับ
ทางนี้ครับ
พูดดังๆนะลูกพูดดัง
ได้ครับคำถามว่าอะไรนะฮะ
ว่าแบบเสน่ห์
อ๋อเสน่ห์เหรอฮะ
ๆเสน่ห์ของเราที่ทำให้แบบว่าเดี๋ยวคนมาดูเราต้องตกหลุมรักแน่นอน
น่าจะเป็นความนิ่งครับ ความนิ่งแล้วก็ ความหล่อแล้วก็แต่น้อยกว่าลาเต้นิดนึงเพราะว่าลาเต้เขาหล่อประจำบ้านนะโทมัสด้วยน้อยกว่าน้องนิดนึงครับ แล้วก็น่าจะเห็นเก่งในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ออกจาก comfort zone ตัวเอง ออกจากแบบกรอบที่ตัวเองตีไว้ อาจจะได้เห็นอีกหลากหลาย character นิดนึงครับ ก็ฝากติดตามด้วย
อ๋อผมใช่ป่ะก็ผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะได้เห็นถึงมุมมองความคิดของผมในหลาย ๆ อย่างครับผมในการอันนี้ครับหลาย ๆ ด้านในหลาย ๆ ด้านของผมนะครับผมทุกคนจะได้รู้จักผมมากขึ้นครับผม
ก็สำหรับผมก็จะได้เจอมุมมองในหลายแบบ แล้วก็ในหลาย ๆ ด้านของตัวผมนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนิสัยผมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะได้รู้จักกับผมมากขึ้นครับ ถ้าดูรายการนี้
ส่วนของน้ำปิงก็ไหนๆเพื่อนๆก็หล่อไหนๆเพื่อนๆก็มุมมองความคิดแล้วเนาะน้ำปิงว่าของน้ำปิงอาจจะตกหลุมรักจากความเอ็นดูแล้วกันครับเพราะรู้สึกว่า ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างการถ่ายทำก็มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะไม่ได้ spoil
หลุดปะเนี่ยหลุดปะเนี่ย
ก็จะได้เห็นไงว่าเราแบบทำอะไรมั่งเขาก็จะเอ็นดูจากการแบบความสามารถอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
ไม่แสดงว่าเราแบ่งแก๊งหล่อกับแก๊งน่ารักหรือเปล่าไหนใครแก๊งหล่อ
เฟิร์สวันครับเฟิร์สวันเฟิร์สวันครับ
นี่เป็นหัวหน้าแก๊งครับ
ไหนใครแก๊งหล่ออันไหนแก๊งน่ารักคะก็คือเราจะตอบกันเลยใช่ไหมไหน
แก๊งผู้ปกครอง
ที่เราต้องมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันต้องมี challenge อะไรหรือเปล่าในการทำให้เป็นแฟน
อ๋อมีครับมีครับก็มีอุปสรรคแล้วก็มี challenge หลาย ๆ อย่างที่รายการนั้นวางให้
อย่าหลุดนะ
แต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะครับ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตาม
ใช่ครับ
ต้องติดตาม
ของเรามีกี่ EP นะคะ
อันนี้ก็อาจจะยังแบบบอกไม่ได้ให้รอติดตามเหมือนกันว่า ใช่เพราะว่าถ้าแบบเพื่อนๆติดตามกันเยอะอาจจะมีแบบสัก 20-30 EP หรือเปล่า เราทำไปเรื่อยๆไม่คือถ้าพี่ๆแบบเอ็นดูเราแบบชอบติดตามแบบยอดกระแสดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่ออฟก็ให้ถ่ายอีกฉ่ำอีกแน่นอน
เปิดซีซั่น 2
ซีซั่น2ต่อเลยอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็คือสนิทกันแน่นอนใช่ไหม
สนิทกันแน่นอนครับ
โอ้โห
ยังไงครับ
เหมือนมีอะไรจะพูดนะ
ไม่มีครับแค่อยาก react เฉย
อ๋อ react เฉย
เดี๋ยวได้ดู EP 1และ EP 1ก็คือจะได้เห็นอะไรบ้าง spoil สุด
เห็นพวกเราทั้ง8คนครับ
ต้องเห็น
อันนี้เห็นอยู่แล้วครับแต่ว่ามันมีอะไรอีกไหมครับ
EP 2ก็มีครับ
EP แรกก็จะได้เห็นแบบ ทุกคนคือแบบ หล่อหล่อมากหล่อมากคือแบบ ยังไงดีพูดไม่ถูก ใช่
จะเห็นพวกเรา
ใช่พี่เฟิร์สว่า
เฮ้ย
spoil อ่ะใคร spoil เก่งสุด
อาจจะเห็นแบบว่าหน้าตาของพวกเราแล้วแล้วก็เห็นความสามารถใช่เห็นความสามารถของพวกเรา8คนครับใช่
จริงเดี๋ยวนอกจากนั้นคือมีบางอย่างที่มันก็เกิดขึ้นในรายการด้วยนั่นก็คือแบบ มีการแบบว่า mission ให้ทำด้วยครับ
mission อะไรนะ
เอ้ยอันนี้
อันนี้บอกไม่ได้ต้องรอติดตาม
แต่ว่าเท่าที่รู้คือมี รุ่นพี่ในค่ายชื่อดังท่านหนึ่งที่มาร่วมจอยกับเรานะครับ
ใครอยากใครจะมาบ้าง
เรารู้ได้
โอ้ยอันนี้บอกทั้งหมดไม่ได้แต่ว่า EP 1เนี่ย
บอกได้
EP 1เนี่ยมีพี่รุ่นพี่ตัวย่อ C ครับ
ตัวย่อแบบนี้เหรอ
ตัวย่อแบบนี้
อ๋อไม่ใช่ตัว C
คือใช่พูดไปอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าเป็นตัวย่อตัว C ครับ สองอัน
ว่าจะเป็น gen ไหนนะตัวย่อ C
เดี๋ยวได้รู้ด้วยกันเลยครับ
แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวหรือเปล่าว่า EP ต่อไปจะมีรุ่นพี่มาแจมเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
อะยังไงครับคนวัน
ก็ต้องรอดูต้องรอดูครับใช่ใช่
ก็ต้องรอดูเขาว่าจะเป็นใครครับ
ใช่ไม่มีหรอ ไม่รู้เลย
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไหนๆเราก็เป็นแบบว่า gen 3แล้วเนอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีแบบรุ่นพี่ที่แบบว่าอะไรนะไอดอลอะไรเงี้ย แบบแต่ละคนหน่อยสิว่าเป็นใครบ้าง
ผมว่าพี่เก่งน่าจะตอบ
เจนไหนก็ได้
อ่ะไปพี่เก่ง
พี่เก่งก่อนพี่เก่งก่อน
เก่งเหรอครับ ก็ ต้องพี่ซีแล้วแหละครับ
เฮ้ย อันนี้ตัวย่อครับ
ชื่อจริงๆ
อ๋อชื่อจริงๆแล้วชื่อจริงๆแล้ว
แต่ว่าคนละคน
คุยเมื่อคืนเลยไงมีพี่ซีเป็นไอดอลครับเพราะว่าพี่ซีรวยครับ
อ๋อ
อยากรวยเหมือนพี่ซีครับ
เยี่ยมเยี่ยมค่ะต่อ
ก็ผมนะครับก็ผมคิดว่าผมชอบทุกคนนะครับเพราะทุกคนเขาก็มีความสามารถกันทั้งนั้นนะใช่
ของผมก็พี่ซีครับ เวลาผมไปเจอพี่เขาพี่เขาก็น่ารักมากๆเลย แล้วก็คุยเก่งมากๆครับทำให้ผมแบบ ยิ้มได้ตลกได้ครับ
โอเค ครับของน้ำปิงก็จริงๆก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนในค่ายเป็นแบบว่าไอดอลของน้ำปิงเลยนะเพราะว่าก็ทุกคนมี way ที่แตกต่างกันไปเนาะเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าคนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราชื่นชมแล้วก็เคยร่วมงานกับเขาก็คือนุนิวครับเขารู้สึกว่าเออพอได้ไปออกกองเคยไปออกกองดับแสงมาวีด้วยกันอะไรเงี้ยหรือว่าเห็นซิงเกิลแรกซิงเกิลสองที่แบบเขาออกมารู้สึกว่าเขาทำงานด้วยความตั้งใจก็เลยรู้สึกว่าเอออยากตั้งใจให้ได้แบบว่าแบบนั้นบ้างแล้วก็แบบอยากจะไปในวงการบันเทิงให้ได้แบบใน way ของเราให้ได้ดีบ้าง
ครับผมก็ของผมนะครับก็รู้สึกว่าแบบพี่ๆทุกคนเขาเก่งกันหมดเลยแบบแต่ละคนก็แบบเก่งกันคนละด้าน แต่ส่วนตัวผมแบบเป็น FC พี่เน็ตครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเลยเพราะว่าหล่อ
แต่ว่าพี่เน็ตเขา spoil เก่งนะเขา spoil เบอร์หนึ่งนะ
งั้นผมจะมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ได้ใจเรามันได้เอออ่ะต่อ
ครับผมก็ เมื่อกี้น้องก้องบอกว่าให้ตอบว่าพี่ออฟครับ ก็พี่ออฟด้วยครับผม
เพราะว่า
พี่ออฟ เพราะพี่ออฟรวยครับ แล้วก็พี่ซีด้วยครับผมเพราะว่าพี่ซีนี่คือเขา หล่อเหมือนเทพเจ้าปั้น ก็อยากหล่อเหมือนพี่เขาแล้วก็นุ่นนิวด้วยครับเขาร้องเพลงเขา
ใช่แล้วลูก
ครับผมก็เป็นพี่ซีครับ เพราะว่า พี่ซีแบบมีความหล่อของฟ้าแบบฟ้าประทาน ใช่แบบหล่อมาก ครับผม
ครับ ของติติก็ พี่ๆทุกคนเขาก็เก่งครับก็ชอบเกือบหมด ใช่ ครับ
โอเคครับ
ของเรานี่คือวันนี้ EP แรกเนอะเราก็แฟนๆจะติดตามได้ยังไงบ้างคะ
โอเคครับโทมัสยังไงครับ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้ใน #DMD Friendship EP 1 นะครับ แล้วก็ keyword คือ DMD Gen 3
ครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนอะถ้าเกิดว่าเล่น เทรนด์กันใน Twitter นะครับ แล้วก็ถ้าหลักเลยรายการของเรานะครับ ก็จะ on air ทุกวันอาทิตย์เนอะ
ช่องทาง
เวลา3ทุ่มนะครับ ช่องทาง YouTube Channel นะครับ Mandee Channel ครับ ก็ รอคอยทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด
รับรองว่า
รับรองว่าอะไรครับ
อะไรครับ รับรองว่า
ฮะว่ารับรองว่า ตึงครับ
ครับ
ตึงครับ
เดี๋ยว DMD Land เราขึ้นด้วยป่ะ
ขึ้นด้วยครับ
ขึ้นด้วยครับ ก็ฝากทุกคน
จะได้เห็นอะไรบ้างว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้าง
โอ้ย
ยังไงครับยังไงครับลาเต้พูด spoil นิดหน่อยครับ spoil เพื่อนๆนิดหน่อยครับ
เด็กมันมีของครับ
เฮ้ยมีอะไรมีอะไร
ของนั้นคืออะไร
น่าจะของเล่นครับผม ครับ
บ้านลมเหรอ
บ้านลมเหรอ ไหนใครแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์แน่ๆอยากตามใน DMD Land เราเนี่ย
อืม
อืม
อ่ะคุณน้ำปิงว่ายังไงครับ
<laughs> ส่งไวเลยนะครับกล้อง <laughs> จริงๆ Gen 3 ของพวกเราเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็น Gen ใหม่ที่เพิ่งขึ้น DMD Land ครั้งที่ 2 ครั้งแรกเนาะก็ บอกเลยว่าพี่ๆ ทุกคนก็จะเตรียมรับกับพลังความสดใหม่ของพวกเราไว้ได้เลยความ fresh ความอะไรที่พวกเราเนี่ยก็ขนกันมาเยอะ เรามีไปเรียนแบบ เหาะเหินเดินอากาศ มีการแบบเรียนต่อตัว
อ่า
เพื่อที่จะให้โชว์ของเราเนี่ยมันพิเศษแต่ว่ามันจะออกมายังไง
เราเรียนด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องรอดูว่าแบบความพิเศษของ Gen 3 จะเป็นยังไงครับ
นี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะมันคือแบบ impact เลยนะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นกันแค่ไหน
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ เพราะว่านี่ก็เป็นคอนเสิร์ตจริง ๆ ครั้งแรกของพวกเรา Gen 3ครับ
ครับ
อ่ะอยากให้แฟนๆเตรียมอะไรไปเชียร์พวกเราบ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัวเตรียมใจ
อันดับแรกเตรียมตั๋วก่อนครับ ไปซื้อตั๋วได้
อันนี้เป็นคนเหนือปะครับเตรียมตั๋ว
แม่นละเจ้า ไม่ก็เตรียมตั๋วกันก่อนเนาะก็กดบัตรไปดูได้ หรือว่าซื้อช่องทางสตรีมมิ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังพอจะมีให้กดอยู่ ทุกคนก็ไปลองหาบัตรได้แล้ว เตรียมตั๋วแล้วเตรียมอะไรต่อครับพี่เก่ง
เตรียมร่างกายครับ เพราะว่าทุกคนจะต้องหัวใจเต้นแรงแน่นอนครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเฟิร์สหล่อครับ
อ่ะใครสายอ้อนพี่ขออ้อนแฟนๆให้แบบว่าติดตามเราแบบแบบว่าอย่าลืมไปซื้อตั๋วดูDMD Land ด้วยกันมาเจอพวกเราด้วย
ก็ต้องตีตีอะไรหรือเปล่าครับน้องเล็กน้องเล็ก
เออใช่น้องเล็กน้องเล็ก
มังนี่มังนี่
ครับผมก็อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับไปซื้อตั๋วมาดูพวกผมแล้วก็พี่ๆในค่ายใน DMD Land 2 ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อากาศร้อนอยู่เนี่ย insert ครับ
insert insert